สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะนำพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์นะครับ เราก็มาคุยประวัตินะครับ ของหลวงพ่อแก้วยังคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าท่านนะครับสร้างพระ พระปิดตานะครับมีกี่แบบนะครับ เอาคร่าวๆการว่ามีกี่แบบหรือว่ากี่พิมพ์ สิ่ง มันไม่มีสิ่งที่เราจะ สามารถไป ดูได้นะครับ เพราะไม่ไม่มีการจดบันทึกไว้นะครับ เลยไม่สามารถที่จะกำหนดแบบ แบบที่แท้จริงนะครับ เลย นะครับ เราก็ต้องมาดูว่า ท่านสร้างพระ แบบไหนบ้างนะครับ อย่างแรกที่ได้เรียนรู้มาก็คือท่านสร้างพระเป็นพิมพ์ปั้นนะครับ นะครับพิมพ์ปากทะเลนะครับ ท่านได้สร้าง พิมพ์ในลักษณะที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือพระที่ท่านสร้างเป็นพิมพ์ปั้นปลาทะเลยุคแรกครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือ นี่คือพระปิดตาที่ท่านสร้างนะครับ เป็น มี ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่คือพระที่ท่านสร้างก่อนที่จะสร้างพระปิดตาแบบ นิยมแบบนี้นะครับ การสร้างพระปิดตานั้นมี อย่างคร่าวๆเลยมีเยอะนะครับ มีลายพิมพ์นะครับ ไม่สามารถที่จะกำหนด พิมพ์ที่ว่ามีเป็นมาตรฐานนะครับ ที่แท้จริงนะครับ เราที่เล่นห้ากันก็ มาจากกันนะครับเล่าขานกันต่อๆมานะครับ นี่คือประวัติที่มัน ศึกษาไม่ได้นะครับ หาที่แบบไม่มีการจดบันทึกไม่เหมือนพระสมเด็จพระอาจารย์โตยังมีนะครับ ท่านยังมีการจดบันทึกของหลวงปู่คำนะครับ แต่หลวงพ่อแก้วนั้น บันทึกที่แท้จริงนั้น นะครับ ไม่มีการจดบันทึกไว้นะครับ นอกจาก การเล่าขานของลูกศิษย์ลูกหาต่อๆกันมานะครับ ฉะนั้น การที่บอกว่าพิมพ์นั้นมีพิมพ์นี้ไม่มี มันไม่ผมว่ามันพูดไม่ได้หรอกครับ ยิ่งไงพูดว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันต้องรับมาจากมือท่านนะครับ มันถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่เกิดไม่มีใครเกิดทันนั้น ไม่มีใครอยู่ถึงทันแล้วครับ จะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงครับ ทุกอย่างมันต้องคราวนี้ก็ต้องมาดูที่ เนื้อท่านท่านมีเนื้ออะไรบ้างที่ท่านสร้าง ก็เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับปิดทองลงชาติ ท่านสร้างจากเนื้อกะลาตาเดียวนะครับ กาฟากนะครับกาฟากลักนะครับ แล้ว เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านอันที่เอาคร่าวๆก่อนนะครับไอ สิ่งเหล่านี้ก็คือองค์ประกอบนะครับเราจะได้ดูองค์ประกอบว่า วิธีการทำการคุก การดูลักดูยังไงนะ ปิดทองร่องชาตินะครับมา มีเนื้อชินอีกเออมีเนื้อมือเนื้อตะกัวด้วยนะครับเนื้อตะกัวเนื้อชิน นะครับ นี่ลืมบอก ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเยอะนะมันเยอะเยอะ ท่านสร้างไปแจกไปนะครับจะจะให้เหมือนกันทุกพิมพ์พิมพ์นึง ท่านจะให้เหมือนกันเป๊ะเลยมันคงยากครับผมว่ามันยากนะมันมันไม่ตอบโจทย์เลยได้นะครับ ไม่สามารถตอบโจทย์เลยได้เอาความความว่าต้องเป๊ะอย่างนั้นพิมพ์เป๊ะอย่างนี้ นะครับ ถ้าเล่นพระดูพิมพ์ผมเห็นเสร็จทุกลาย นะครับ เพราะมันตอบโจทย์อะไรไม่ได้พิมพ์อะเพราะไม่มีใครเคยไม่มีแม่พิมพ์ให้เราได้เห็นนะครับ แล้วคุณมากับใครมากำหนดไม่ได้หรอกครับใช่ไหมครับสิ่งต่างๆพวกนี้มัน มันต้องดูจากความเก่าเป็นที่เป็นความเป็นธรรมชาติขององค์พระแล้วนะครับ นะครับว่าลักลักจะต้องเป็นยังไงนะครับเอ่อทองจะต้องมีลักษณะกับความเก่าจะเป็นธรรมชาติจะต้องเป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่มีองค์ครู นะครับไว้ ไว้เป็นองค์ครูไม่มีไม่มีเนี่ยเราจะ เราเรียนรู้โดยที่ไม่มีองค์ครูเนี่ยมันจะยากยากยากมากนะครับเพราะพระ พระที่เขาทำเรียนมาเขาทำได้สวยครับสวยมาก ต้องใช้คำว่าสวยมาก นะครับ สวยกว่าพระแท้อีกนะฮะ เขาเขาก็เอาพระแท้ไปกดไปทำปั๊มขึ้นมาไหมนะครับ ดังนั้น การสังเกตความเป็นธรรมชาติความก้าวเป็นธรรมชาติมัน มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุดนะครับนั่นเราก็ต้องศึกษาแบบนี้นะครับ ไม่ต้อง ไป นะ ไปเชื่อใครเขามากนะครับ เพราะว่าเขาก็ ต้องเรียนรู้กันมาอีกทีนึงนะครับเราก็แค่ฟัง ฟังฟังเอาที่มันมีประโยชน์นะครับที่มันเป็นหลักการนะครับ คนเรียนบางคนคนคนบางคนเขาพยายามจะพูด ให้เรานะครับเชื่อเขาให้ได้ แม่ก็ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ พูดพูดอยู่นั่นแหละนะครับ <laughs> ออกนอกตำราบ้างอะไรบ้าง นะครับ มันก็มีมัน มันก็ต้อง ศึกษากันไปครับ ถ้าไม่ศึกษาปั๊บเนี่ย ก็จะเหมือนแบบ นะครับเข้าล็อกเข้าทางเขาแหละยิ่งเราไม่ไปไปนั่งฟังเขาให้เขาเล่านิทานให้ฟังก็ นะครับจบ เดี๋ยวเขาก็กล่อม นะครับให้เชื่อในความคิดของเขานะครับทุกอย่าง มันสู้มันสู้กล้องไม่ได้กล้องกล้องขยายใหญ่ๆไม่ได้ครับกล้องไม่หลอกนะครับ กล้องกล้องวางซองด้านหน้ากล้องขึ้นมาที่โทรทัศน์เครื่องขยาย ก็คือด้านหน้าครับ ถ้าไปให้เตียนต้องอะต้องด้านหน้าอาจจะบอกเขาอาจจะบอกว่าด้านหลังก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ มีมานานนะครับมีมานาน มีมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ เราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเราเองนะครับ อันนี้เนี่ยอ่ะนี่เป็นเนื้อชิน นะครับ นะครับต้องดูดูทองดูเนื้อ นะครับที่ผ่านกาลเวลาครับเป็นร้อยปีนะครับจะให้ตึงเปี้ยไม่ได้นะครับ จะให้คมกิ๊บไม่ได้นะครับ มันใช่นะครับต้องให้คมให้ลึกนะผมว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้อง เนื้อมันต้องมีการเหี่ยวยุบย่นย่อต้องมีครับผ่านกาลเวลานะครับถ้าเป็นหลังยันเป็นยันของหลวงพ่อแก้วอย่างนี้ก็โอเคครับ ถ้าดูเนื้อดูกระแสเนื้อ นะครับว่าความเก่าได้ไหม นะครับจำ ใช่ไหมครับ ดูเนื้อผงคุกลักนะครับลักมีลักษณะอย่างไรครับ ทองมีลักษณะอย่างไรการซึม นะครับการซึมเข้าไปของผงคุกลักนะครับที่ติดอยู่ในเนื้อเป็นสีขาวนะครับเป็นจุดๆๆนะครับเนื้อพระจะไม่มีเป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะครับเราต้องมีจุดมีอะไรเป็นการซึมของ ลักพวกนี้ครับเข้าไปในเนื้อนะครับ สังเกตง่ายๆครับพระจะ เนื้อพระจะไม่ไม่เป็นวันนะเดียวนะครับมันต้องเนี่ยครับเห็นไหมครับจะมีเม็ดขาวๆนะครับเห็นไหมครับติดเข้าไปอยู่ในเนื้อพระนะครับซึมเข้าไปเพราะ มันเป็นพระที่ผ่านกาลเวลานะครับถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ต้องผ่านกาลเวลานะครับเนื้อพระก็จะดูนึกนุ่มเหมือนกันเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังนะครับเห็นไหมครับ การที่เขาใช้ รักไว้รักษาเนื้อพระนะครับ เหมือนกันครับเวลาผ่านเวลาผ่านกาลเวลาเป็นร้อยๆปีครับ พระสมเด็จก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ นุ่ม นะครับ ก็เช่นกันครับก็ พระปิดตาก็เช่นกันนะครับอันนี้ปิดทองลงร่องชาติไว้เฉยๆนะครับไม่ได้คุกลักเห็นไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านกาลเวลามาอย่างนี้ สังเกตง่ายๆเลยคือว่าเนื้อพระต้องมีความนึบนะ สิ่งต่างๆทองนี่คือว่าซึมแบบติดเข้าไปอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ นะครับ ไม่สังเกตง่ายๆนะครับหลงร่องปิดทองร่องชาติอย่างนี้จะปิดแค่เพียงด้านหน้านะครับด้านหลังจะไม่ปิดนะครับจะไม่มีทองนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ อ่านะครับ สิ่งนี่คือสิ่งที่ ไม่สามารถจะปลอมแปลงได้นะครับทำเลียนแบบธรรมชาติทำยากครับ ทำอย่างอื่นทำง่ายหมดนะครับยกเว้นการ ทำเลียนแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างครับ ถ้า ถ้าคุณย้อนเวลาได้ เร่งเวลาได้หยุดเวลาได้ก็โอเคนะคุณบ้าแล้วคุณไม่ใช่คนดีแล้วใช่ไหมครับ ถ้าปลอมมันนี้ได้ก็ยอมละ นะครับ มันมีวิธีการตรวจสอบนะครับหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ กล้องขยายดีๆเขามีเทคโนโลยีทันสมัยเขาจะไปอยู่ดาวอังคารกันแล้ว เราจะอยู่ในกบกะลาไม่ได้นะครับ ก็ต้องตามเข้าไปด้วย อย่างน้อยก็ นะครับ เฟี้ยงเชือก <laughs> คล้องยันไปด้วยนะครับ เราก็ต้องรอดเขารอดเราก็ต้องรอดนะครับ ถ้าเราไม่เปิดใจเราไม่รอดนะครับ อยู่ในอยู่ในกะลาเราก็ไม่รอด อ่าอันนี้ เป็นเนื้อว่านนะครับสังเกตสังเกตความเก่าของเนื้อว่านเห็นไหมครับ นะครับ เม็ดแดงๆพวกนี้นะครับ ต้องออกมาจากเนื้อพระเท่านั้นนะครับสังเกตเนื้อก็ต้องมีความเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับ นะครับต้องออกมาจากเนื้อเท่านั้นนะครับสังเกตให้ดีนะครับเนื้อว่านเนี่ยสำคัญเลยแหละ นะครับบาง ระวังว่า จะ เขาจะทาพวกนี้ไว้บนผิวพระนะครับ ไอ้พวกเม็ดแดงๆเนี่ยสังเกตง่ายๆเนื้อต้องเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับจะตึงไม่ได้ถ้าตึงแล้วมีแบบนี้สังเกตให้ดีนะครับ เบานะครับผ่านกาลเวลามาความแห้งตัวต้องเบาสังเกตง่ายๆนะครับ เบามากเลยนะครับการแห้งตัวแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าการไปอบไปเร่งนั้นเราต้องสังเกตดูให้ดีครับเนื้อพระจะไม่ เอ่อจะไม่ดูเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเข้าไปเร่งไปอบอ่า อันนี้พิมพ์ปั้นเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผ่านกาลเวลามาจะบ่งบอกเลยครับว่าเนื้อพระจะ มีสีสั้นนะครับจะมีสีสั้นจะไม่เป็นเนื้อเดียวนะครับ การติดของนะครับเห็นไหม การซึมเข้าไปนะครับ อ่าการซึมเข้าไปของ ของเม็ดดำขาวเป็นขาวๆนี่ครับเนี่ยเป็นจุดเนี้ยเขาจะซึมเข้าไปนะครับติดอยู่ในเนื้อเนี่ยคล้ายๆทองซึมเข้าไปงั้นครับ นี่คือผ่านกาลเวลาเท่านั้นนะครับอยู่ๆดีๆเขาจะ ไม่ผ่านกาลเวลาก็ทำไม่ได้ครับมันจะไม่ซึมลงไปนะครับมันจะไม่ติดมันจะเป็นเนื้อเดียวเลยครับเดี๋ยวสังเกตง่ายๆ เนี่ยครับเป็นหาถ้าเป็นพระอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาทำเนี่ยสวยไหมครับอ่า <laughs> คุณคิดว่าสวยไหมอ่ะพระอย่างเงี้ยอ่าครับ เห็นไหมครับเขาทำได้ดีนะครับแต่ทำไม สิ่งที่เราทำไม่ได้คือความเป็นธรรมชาติที่ความยุบย่นนะครับการลักทอง เห็นไหมครับทองลักษณะอย่างนี้คือว่าพระไม้นะครับ เนี่ยครับทองสมัยนี้เองไม่ไม่ทองสมัยก่อนนะครับมันสั่งมันมีข้อสังจุดสังเกตอยู่เพราะว่าการทำปลอมเขาทำเขาทำปลอมไม่ได้แน่นอนครับ สิ่งที่ปลอมไม่เป็นธรรมชาติปลอมไม่ได้แน่นอน อ่านี่เนื้อเนื้อตะกัวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับดูที่ความเก่าของเนื้อเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปดูที่พิมพ์แล้วใครกำหนดพิมพ์ได้ครับว่าต้องมีพิมพ์นั้นพิมพ์นี้อ่าบางคนก็ว่าแต่มันมีไล่พิมพ์นะที่ว่าเป็น อ่ามีเป็นมีพิมพ์หนึ่งที่ว่าเป็นเท้ากระดกอะไรเป็นข้ออะไรนั่นนะครับ นั่นก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ มันอยู่แล้วแต่ใครจะเล่นแบบพิมพ์ไหนใครศรัทธาแบบพิมพ์ไหนนะครับ มีหลายพิมพ์มากนะครับท่านสร้างไว้หลายพิมพ์มากนะครับสร้างไปแจกไปนะครับ แต่ละพิมพ์ก็มีไม่เยอะ แต่ท่านสร้างไว้หลายพิมพ์แค่นั้นเองครับ เราต้องสังเกตได้ง่าย นะครับเล่นพระก็ต้องอยู่บนหลัก ประวัติศาสตร์นะครับ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีวิทยาศาสตร์ นะครับ ต่อไปมันนี่ไม่พ้น เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ มันสามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ มันอยู่ที่เรา นะครับ เราเปิดใจรับมันได้ไหม ผมว่าส่วนมากเซียนส่วนมากก็มันไม่รับหรอก นะครับ มันจะใช้ความคิดของมันเหนือสิ่งเทคโนโลยี มันเหนือไม่ได้หรอกครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาคุยถึงรายละเอียด กันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ